เรื่องราวความเชื่อ มีมาแล้วนับเป็นพันๆปี ความเชื่อ เรื่อง ผี สิ่งศักดิ์สิทธิ์ และเทพเจ้า เรื่องราวความเชื่อในวันนี้ เป็นเรื่องราวความเชื่อที่เกิดจาก เด็กบ้านๆคนหนึ่ง ที่อยู่ต่างจังหวัด เด็กชายผู้นี้เป็นเด็กกำพร้า พ่อแม่แยกทางกันไป มียาย เลี้ยงดู เขามีอายุได้ เจ็ดแปดขวบ ค่ำคืนของวันหนึ่ง งานวัดแถวๆบ้าน ได้จัดขึ้น เขาจึงขออนุญาต จากผู้เป็นย่า ไปดูหนังดูละคร ตามภาษาเด็กบ้านๆที่มีความดื้อ พูดยาก เด็กน้อยผู้นั้น ได้ไปดูหนังดูละครกับเพื่อนๆเวลากลับ กล่าวว่า จะไปนอนอยู่ที่บ้านเพื่อน แต่ผลสุดท้าย พอเดินตามกันไปได้สักพักหนึ่ง เด็กชายผู้นั้นก็ต้องพลัดหลงกับเพื่อนเพราะ ในเวลาเลิก ดูหนังดูละครนั้นต่างคนก็ต่างมุ่งหน้ากลับบ้าน ผู้คนเดินสวนทางกัน เยอะแยะไปหมด ทำให้เด็กชายผู้นั้นต้องพลัดหลงในที่สุด ผลสุดท้าย ก็ต้องกลับไปนอนบ้านที่ตัวเอง ห่างจากหมู่บ้านที่มีโรงหนังโรงละครในกลางคืนนั้นประมาณ หนึ่งกิโลกว่าๆเด็กชายผู้นั้นได้เดินกลับบ้านในเวลา ตีสองกว่าๆช่วง หนังขายยาและละครต่างๆได้ปิดลงการแสดงในวัดได้เงียบเหงาลงไป เพราะคนต่างมุ่งหน้ากลับบ้าน เด็กชายผู้นั้นได้เดินผ่านทุ่งนา ที่อยู่ห่าง กันระหว่างเป็นกิโล เพื่อจะกลับไปนอนที่บ้านของตัวเอง ที่อาศัยอยู่กับย่า ในค่ำคืนนั้น เดือนก็สลัวสลัวพอมองเห็นอะไรอยู่บ้าง เดชะบุญ สิ่งที่เขาไม่คาดฝัน ก็เกิดขึ้นกับเด็กชายผู้นั้น สิ่งที่เขาเห็นอยู่ข้างหน้านั้น เขาดีใจ เพราะว่า จะมีเพื่อนกลับบ้านแล้ว จึงรีบจ้ำอ้าจ้ำอ้าเข้าไปใกล้ แต่ พอมองเข้าไป กลับไม่เห็นตัวตนของคน กลับมีแต่แสงไฟที่ส่อง ไปมา บนยอดไม้และบนพื้นดิน เขาจ้องมองอย่าง ใจจดใจจ่อ ตาไม่กระพริบ แต่ คุณพระช่วย สิ่งที่เขาเห็นนั้นมันไม่ใช่คน ไม่มีเรือนร่าง มีแต่ศีรษะลอย อยู่บนอากาศเหนือพื้นดินขึ้นมาหนึ่ง เม็ดเศษ ดวงไฟนั้น ก็ล่องลอยสาดส่องไปมาอยู่บนอากาศ และพื้นดิน เด็กชายผู้มีความโชคร้าย ยืนตะลึงงึงงัน ก้าวขาไม่ออกไม่รู้จะทำยังไงดี เขาจึงพนมมือขึ้นเหนือศีรษะและลึกถึงคุณพ่อและคุณแม่ และคุณย่า และก็นึกถึงปู่ ผู้เคยสอนคาถาให้ ในคราวนั้นว่าคาถาปราบผี จึงนึกได้ ก็ท่องนะโมขึ้นมาสามจบ แล้วก็สวดพระคาถาในใจ พระคาถาปราบผีนั้นว่า โอมอิติปิโสภควาอรหังสุคโตสวาหะ ท่องอยู่ในใจสักครู่หนึ่ง และดวงไฟนั้นก็ล่องลอยออกห่างเขาไปไกลเรื่อยๆแล้วก็ดับแล้วก็สว่างลอยไปเรื่อยๆก็พร้อมกับมีเสียงหมาเห่า ลับ ความเยือกเย็นของกลางคืนและเด็กน้อยผู้มีความกลัว เขาสั่นไปทั้งตัวพร้อมกับวิ่ง ภาวนาคาถาไปเรื่อยหมาก็ยังหอนรับอยู่นั่นเอง แสงไฟที่เขามองอยู่ส่องไปมาและหายวับเข้าไปใต้ถุนบ้าน ผู้ใหญ่คนหนึ่งในหมู่บ้านนั้น ทางที่เขาจะไป ก็เป็นหนทางเดียวกันที่บ้านผู้ใหญ่นั้นอยู่ หมาจึงหอนไม่ยอมหยุดเขาทั้งกลัวทั้งวิ่งทั้งท่องพระคาถาไปด้วยว่าโอมอิติปิโสภควาอรหังสุคโตสวาหะ จนไปถึงบ้านย่าของเขา ประมาณตีสามกว่า พอตื่นเช้ามา เรื่องราวความเชื่อที่เล่ามานี้เป็นเรื่องจริง และคาถาที่เด็กน้อยผู้นั้นท่องก็เป็นเรื่องจริงเพราะเด็กน้อยผู้นั้นก็คือตัวข้าพเจ้าเอง และ ใช้ได้ผลจริงนี่คือพระคาถาแม่ธรณีปราบผี จดจำกันไว้เถิดท่านผู้ฟัง ฝากกดติดตามรับชมรับฟัง ในโอกาสหน้าครับสำหรับวันนี้ขอขอบคุณทุกท่านที่กดรับชมรับฟังสวัสดีครับ